กระเทียมจ้ากระเทียมไม่ต้องใส่เยอะนะเขาบอกว่าตำส้มตำอ่ะอย่าใส่กระเทียมเยอะมันป่าลูก
Okay.
อืม เปลือกก็ไม่ต้องปอกหรอกอืมวันนี้แม่ต้องทำน้ำเยอะเพราะว่าแม่ทอดเยอะ พริกแห้งจ้า ต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อยคือส้มตำกินบ่อยๆรสชาติแซ่บดีเอาวิธีทำมาละก็ง่ายตอบให้เร็วดีโอ้ย พริกสิจ้า ความเผ็ดเนี่ยแล้วแต่หนูนะแต่ความแซ่บมันต้องแม่นะจ๊ะ ถั่วฝักยาว ใส่ลงไป เขาบอกถั่วเนี่ยถ้าเด็ดอย่างเงี้ยมันอร่อยนะมันกรอบนะแต่ถ้าหั่นนะไม่กรอบไม่รู้จริงหรือเปล่าก็ต้องจริงดิเพราะแม่ทำมาแล้ว นี่นะแหลกประมาณนี้นะลูกนี่ นี่ มะเขือช่อ มะนาวจ้า บีบลงไปเลยจ้า มะนาวจ้า น้ำปลาจ้านี่ น้ำปลานี่นะ น้ำตาลจ้า อืม โอ้ย แซ่บ มะเขือขาวจ้าสังเกตไหมแม่ต้องใส่มะนาวก่อนมะเขือมะเขือจะได้ไม่ดำไม่งั้นมะเขือมันดำลูก อือหือดูน่ากิน ดูน่ากินมะเขือเหลืองจ้าเขาเรียกว่าตำไทยรวมจ้า
Okay.
เล่นอะไรเนี่ยเชฟตุ๊กตาเล่นอะไรเนี่ยแม่ตา เมื่อกี้แม่ใส่มะนาวไปลูกเดียวเองมันไม่พอหรอก ใหญ่ขนาดเนี้ย อือหือ กุ้งแห้งจ้าใส่ไปเลยจ้า แซ่บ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 จะเล่าถึงอาหารอร่อยคือส้มตำกินบ่อยๆรสชาติแซ่บดีวิธีทำละก็ง่ายตอบให้อย่าเวอเร็วรีโอ้ยใส่กุ้งกับหมึกลงไปเลยนะจ๊ะใส่แล้วจ้า